สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัวล้อ RE สามสิบ ล้อเบา Flowforming นะครับ ตัวนี้เป็นงาน NKperformance นะครับผม ที่ทุกคนน่าจะเคยรู้จักดีนะครับ กับสเปคขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ด ออฟ สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลสีใหม่ล่าสุดจะเข้มกว่าปกตินิดนึงนะครับผม ตัวจริงสวยมากนะครับ แล้วราคาก็อัปเดตแล้วด้วยนะครับ ตัวล้อเปล่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พร้อมฝากลาง หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมให้ดูรอบตัวนะครับ กับตัวสีทองเข้มนะครับ กับตัว NKperformance นะครับ เป็นสเปคสี่รูร้อยนะ มีฝาให้ในตัวนะครับผม หล่อโคตรๆเลยนะ สเกลค่อนข้างที่จะเป็นสเกลเดิมของตัว RE ตัว เอ็น เค ตัวเก่านะครับ แต่สีเนี่ยเหมือนจะปรับโฉมใหม่นะ ตัวนี้เป็นตัว Flowforming นะครับ จะมีกรานกึ่งพวกเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้น อ่า เป็นเส้นกึ่งนะครับ เดี๋ยวผมว่าพาไปดูใกล้ๆดีกว่านะครับ กับตัวล้อนะโอเคนะครับ เรามาดูกันต่อที่ตัวล้อนะครับ ตัวฝาตัวนี้ซื้อแยก หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นฝาอลูแล้วนะครับ งานดีมากนะครับ สีตรงเฉดล้อนะครับ ตัวล้อจะเป็นสีน้ำตาลทองเข้มแล้วนะครับ เป็นทองเข้มแล้วนะ ผมไม่แน่ใจระหว่างในวิดีโอนะครับ มันจะออกมาเหมือนล้อจริงหรือเปล่านะ ส่วนตัวขอบจะเป็นขอบไดเข้มเหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์ก็คือเป็นไดเข้มเหมือนเดิมเลยนะครับ มีปั๊มเนี่ยปั๊มจุดที่หนึ่ง ปั๊มจุดที่สองนะครับ จุดที่สาม จุดที่สี่ จุดที่ห้า จุดที่หก ที่เจ็ดนะครับ เท่ากับว่าปั๊มครบทุกจุดแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นรูหลอ เออ เป็นรูหลอกนะครับ อันนี้เป็นสี่รูร้อยเท่านั้นนะ ก้านก็จะเป็นมิติเดียวแบบมิติของ เอ็น เค ตัวเก่าอยู่แล้วครับ เปลี่ยนโฉมอย่างเดียว ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับตัวนี้มีวารันตีนะครับ ตัวล้อเขาเองเนี่ยเป็นตัว Made in Thailand Flowforming นะครับ มีประกันให้ สิบ ปีนะครับผม ต่อวงเนี่ย สี่พันห้าร้อย นะ แต่ราคาตอนนี้ถ้ารวมเซ็ตแล้วมันเป็นโปรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไม่รวมฝากลาง ฝากลางอีก หนึ่งพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ สวยมากนะครับ ตัวก้านหลบเบรกนะครับ ใครใส่เบรกมาก็ลองดูนะครับ ผมว่าหลบสบายนะครับ กับออฟสามสิบห้านะ ก้านมีมิติที่ยกอยู่นะครับ บ่าตรงนี้ ตรงนี้มีความลึกอยู่ประมาณ หนึ่งนิ้ว แล้วก็ตรงเนี้ย ตรงนี้ออกมาประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ความลึกของไดเออขอบที่ไดมาเป็นนิ้วครึ่งนะครับ ขอบจะไดมานะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับผมกับ ล้อ RE สามสิบ นะครับ ที่ใครที่มองหาอยู่ลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับตัวล้อ NKperformance นะครับ ตัวกล่องจะเป็นอย่างนี้ กล่องแท้จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ในราคาพร้อมฝากลาง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ไม่เอาฝา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะ ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ